สภาผู้ประกอบวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ไทย สววท ขอเชิญผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงและสมาชิกเครือข่าย สววท หรือสื่อสารมวลชนผู้สนใจทั่วไปเข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้ประกาศรุ่นที่ 1 ตามเงื่อนไขของกสทช.โดยวิทยากรจากสถาบันที่กสทช.อนุมัติ หลักสูตรเบื้องต้น 3 วัน พร้อมรับเกียรติบัตรจากกสทช.รีบยืนยันตอบรับโหลดใบสมัครที่ www.trbcthai.com ค่าสมัครอบรมท่านละ 2,500 บาท พร้อมโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารกรุงไทย สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร์ชื่อบัญชีออมทรัพย์ สมาคมสภาสววท เลขที่บัญชี 795021216 0 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 02 969 3322 3 หรือ 090 397 5469
ที่ผ่านมานะคะในการอบรม ครั้งนี้เนี่ยนะคะที่จัดขึ้นเนี่ยมองแล้วว่าคนที่มาเข้ารับการอบรมเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ใน กระบวนการการสื่อสาร ในลักษณะของเป็น sender นั่นคือผู้ส่งสาร และส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งมีบุคลากรที่จะทำหน้าที่ในการส่งสารอยู่ในการอบรมด้วย เพราะฉะนั้นความสบายใจของวิทยากรแต่ละท่านในวันนี้ที่มา อธิบายความรู้มาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการทำรายการในการเป็นผู้ประกาศผ่านวิทยุกระจายเสียง แล้วก็วิทยุโทรทัศน์นะเป็นเรื่องที่ไม่ยากนักนะคะเพราะว่าทุกคนดูเหมือนจะมีพื้นฐาน แต่ความลำบากและอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้น การอบรมนี้ให้เวลาในการฝึกออกเสียงค่อนข้างจะน้อยไป อย่างน้อยเนี่ยการที่ได้รู้ว่าอักขรวิธีมันมีอะไรบ้าง แล้วจะต้องฝึกอย่างไร ในเรื่องของพยัญชนะสระวรรณยุกต์จะเป็นอย่างไรสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะคะแต่
ขอบคุณครับเดี๋ยว ท่านผู้เข้ารับการอบรมนะ พักสัก 15 นาทียืดเส้นยืดสาย ทานกาแฟ
ต้องใช้เวลาในการฝึกปฏิบัติ
เข้าห้องน้ำท่าเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาฟังท่านอาจารย์จะสื่อสารกันต่อ
เพราะฉะนั้น คาดหวังไว้นะคะในเบื้องต้นว่าทุกคนได้องค์ความรู้ในการทำหน้าที่ผู้ประกาศเพื่อที่จะไปออกสื่อ
อยู่บริเวณแถวนี้นะฮะแถวนี้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสักครู่ท่านที่
ได้อย่างสมบูรณ์แต่สิ่งที่ขาดอยู่ก็คือแต่ละคนที่มาอบรมเนี่ยก็หวังว่าจะได้บัตรผู้ประกาศแต่พื้นฐานเดิมของแต่ละบุคคลเนี่ยมีมาไม่เท่ากัน
อยากจะ แสดงความคิดเห็นต่อการรายการจากทางกสทช. ขอเชิญเลยนะ ท่าน นั่ง 2-3 นาทีเดี๋ยวจะเชิญหน้าเวที
บางคนก็ ตัวเรือออกไม่ได้บางคนมีสำเนียงถิ่น
นะฮะสำหรับท่านที่ อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็น
บางคนมีปัญหาอุปสรรคในการอ่านพอสมควร
แล้วเดี๋ยวเราจะมีการแจกแบบสอบถามประเมิน
นะคะ แต่ว่าถ้าจะต้องฝึกเพื่อให้อยู่ในหลักเกณฑ์อยู่ให้เกณฑ์มาตรฐานที่จะสอบใบผู้ประกาศผ่านนั้นเนี่ย
นะครับ บนโต๊ะท่าน กรุณา ฟังท่านอาจารย์ไปแล้วติ๊กตอบด้วยแล้วเดี๋ยวส่งนะฮะส่งก่อนที่จะมอบที่โต๊ะทะเบียนนะหรือวางไว้ที่โต๊ะท่านก่อนที่จะมอบเกียรติบัตรตอน4
ต้องใช้เวลาในการฝึก ต้องมีครูฝึกที่มีองค์ความรู้จริงแม้ว่าจะเป็น วิทยากรในสายวิชาชีพแต่ต้องสามารถรักษาโรคให้บุคลากรแต่ละคนได้
โมงเย็น นะฮะ กรุณาเขียนแบบสอบถามทั้งหมด
นะคะเพราะฉะนั้น ความคาดหวังว่าจะสอบได้ใบผู้ประกาศกับกลุ่มที่ผ่านมานั้นสำหรับครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะดิฉันมั่นใจว่าน่าจะได้
เพราะว่าอันนี้ต้องเป็นข้อมูลที่ส่งกสทช. ทั้งหมด เบรกนะฮะพักก่อน แล้วเดี๋ยวขอเชิญน้องกล้องเลยนะน้องกล้องมีโปร channel เลยนะครับบนเวทีนะครับ
สัก 40% ค่ะ สำหรับผู้ที่มีความคิดต้องการที่จะมาเป็นผู้ประกาศหรือผู้ดำเนินรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ โทรทัศน์ดาวเทียม หรือเคเบิลทีวีก็เป็นสื่อที่จะไปถึงประชาชนด้วยกันทั้งสิ้น เขาจะได้ยินเสียง เขาจะเห็นภาพ ดังนั้นบุคลากรเหล่านั้นเนี่ยมีแต่ความอยากจะเป็นรักในอาชีพนี้แล้วไม่พัฒนาตนเองคงเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะก้าวเข้ามาสู่บ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นบ้านสื่อมวลชน ก็น่าจะต้องได้เข้ามารู้ว่ากระบวนการในการที่จะประกอบกิจการด้านกระจายเสียงเป็นยังไง วิทยุโทรทัศน์เป็นยังไง แล้วในฐานะเป็นผู้ประกาศตัวเองจะต้องมีความพร้อมอย่างไร ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านตัดสินใจได้นะคะ ดังนั้นถามตัวเองก่อนที่จะมา เพราะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเพื่อสอบใบผู้ประกาศ ถ้าณวันนี้เนี่ยตัวเรือตัวควบกล้ำของเรายังอ่อนแอ ต้องทำให้มันเข้มแข็ง แล้วมาเรียนรู้ว่าวิธีที่จะสื่อความหมายให้มีความน่าฟัง ให้มีความชัดเจน ให้มีความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ จนได้ใบผู้ประกาศก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นค่ะ
เครือข่ายสภา อบอุ่น สร้างสรรค์ สมานฉันท์เพื่อไทยทั้งชาติ